สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Wilaiguy Channel นะคะ อากาศมื้อนี้ก็หนาวหนาวค่ะ อากาศอยู่ที่ สี่ องศานะคะ โอ้ยไผได้เบิ่งข่าวนะคะ จากโรคระบาดก็มาเป็นสงครามเนาะค่ะ หลายเรื่องหลายแนว บอกไปแล้วก็หลายเรื่องหลายแนวค่ะ วิไลก็ขอวิไลก็ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพนะคะสิว่าจังไดเนาะค่ะ จากเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากโรคระบาดอยู่นี่นะคะ เดี๋ยวก่อนก่อนวิไลสิมาเว้าเรื่องของวิไลสิมาเว้าให้ฟังว่า แปลกมากค่ะ สามีเปิดแอป เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง เดี๋ยวก่อนอื่นวิไลสิมาบอกให้ฟังวิไลสิคุยเรื่องนี้ก่อนนะคะว่าโรคระบาดอยู่ในโรคระบาดอยู่ประเทศไอร์แลนด์เหนือ ยู เค ทางอื่นมันก็วิไลก็บ่ฮู้เนาะค่ะ ยู เค ก็บ่ฮู้คือกันแต่ว่าไอร์แลนด์เหนือนี่ จะว่าชิลบ่เพิ่นก็บ่ได้ถึงขั้นจะชิลมากมายแต่ว่าก็คนก็บ่ได้ตื่นตระหนกคือแต่กี้นะคะ เพราะว่าโรคระบาดนี่ จากแต่กี้ที่ว่าเป็นหนักๆที่ว่าคนเวลาคนป่วยจะมีอาการหนักแม่นบ่คะหลายคนจะหลายคนในประเทศไทยจะเข้าใจผิดวิไลขอเกริ่นในจักหน่อยเพราะว่าบางเทื่อคลิปที่วิไลเอามาเว้านี่บางเทื่อคนก็บ่ได้บ่ได้เป็นที่น่าสนใจให้คนเขาบ่เบิ่งแต่วิไลจะมามาเป็นแนวทางสิมาบอกว่า การรักษาและการดูแลวิไลเคยทำคลิปไว้แล้วนะคะบ่ต้องตื่นตระหนกมากมาย แต่ว่าคือว่าแหละค่ะในเมืองไทยในตอนนี้คน คนป่วยหลาย แต่บางคนน่ะ วิไลก็เข้าใจว่ามันมีคนที่ว่าป่วยหนักก็มี คืออย่างเช่นบ้านวิไลนะคะ ลูกชายวิไลก็เคยเป็นอาการหนัก ลูกชายอายุลูกชายวิไลอายุสิบสี่ปี แต่แต่อีกบ่จักมื้อก็สิบห้าแล้ว แต่ว่าก็สิบสี่ สิบห้านั่นแหละค่ะ แต่ว่าลูกสาวก็อายุสิบสาม ปีนี้นะคะ ปีนี้อายุสิบสาม แต่ว่าอาการของทั้งสองคนแตกต่างกันค่ะ เพราะว่าอาการโควิดของลูกชายนี่ ลูกชายมีอาการหนักค่ะ แต่บ่ถึงขั้นรุนแรงที่จะต้องนำตัวเขาโรงพยาบาลบ่ต้องไปรักษาตัวอยู่โรงพยาบาล แต่ลูกสาวนี่บ่ได้มีอาการหยังเสียให้ฮู้ว่าเป็นโควิดนะคะก็บ่บ่มีอาการหยังเลยบ่เป็นหวัดบ่เป็นหยังเพราะว่าลูกสาววิไลจะเป็นคนที่ชอบออกไปเล่นข้างนอก อาจจะมีหวัดมีนั่นนี่นี่เล็กๆน้อยๆแต่ว่าก็เป็นเรื่องปกติของเพิ่นเพิ่นก็บ่ได้มีหยังอยู่นี่จะดีมากนะคะ เพราะว่าเขาจะแจกกล่องตรวจเขาจะเขาจะให้กล่องตรวจฟรีนะคะ ให้มาเป็นกล่องเลยกล่องสีฟ้าให้มาไว้ให้ตรวจ เดี๋ยววิไลจะเอามาให้เบิ่งนะคะ นี่ก็คือของตรวจนะคะ ของตรวจที่ว่าตรวจเองในบ้านนะคะ ว่าได้ผลได้ผลดีบอกก็ได้ผลดีนะคะ ได้ผลดีก็เพราะคันถ้าเวลาเป็นถ้าเวลาเป็นนี่ตรวจครั้งแรกเลยนี่ลูกสาวลูกชายก็ตรวจเห็นเลยนะคะ บางคนจะบอกว่าบ่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์มันอาจจะบ่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นบางเทื่อแต่บางเทื่อก็ เฮาตรวจตรวจพ้อนะคะ คือลูกชาย Wilaiguyเป็น แต่ก็บ่แม่นว่าเฮาสิตรวจแต่อันนี้อันเดียว ลูกชาย Wilaiguy เป็น เอ่อพ่อตรวจอันนี้แล้วเจอก็สามีก็ส่งตรวจ เอ่อใหญ่ตรวจเขาเรียกว่าหยังนะ Wilaiguyก็หลงหลงลืมลืมๆแล้วค่ะค่ะว่าส่งไปตรวจนะคะ แล้วก็พ่อลูกสาวก็เฮ็ดคือกันค่ะ การรักษาดูแลของเฮาเฮาก็ดูแลรักษาอยู่ในบ้านค่ะพ่อรู้ว่าพ่อรู้อาการของลูกชายว่าลูกชายเป็นกะกะเพิ่นก็กักตัวอยู่ประมาณสองอาทิตย์จังออกมาข้างนอกได้ Wilaiguyกับสามีก็เป็นคนดูแลเพิ่นเรื่องอาหารการกินพ่อลูกสาว ลูกสาวนี่บ่ได้มีอาการหยังเลย แต่สามีให้ตรวจพ่อเพิ่นไปโรงเรียน เด็กน้อยส่วนหลายจะไปติดอยู่โรงเรียนนะสินะคะ เพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้ตามภาษาเด็กน้อยก็บ่ได้ดูแลรักษาตัวเองมากมายเนาะค่ะเนาะนั่นแหละค่ะเพราะส่วนหลายแล้วเขาจะไปติดอยู่โรงเรียนแล้วก็เอามาแพร่อยู่ในบ้าน แต่ว่า ก็เป็นเรื่องที่ดี Wilaiguyก็ได้รับวัคซีนสามีก็ได้รับวัคซีนครบแล้ว แต่บอกถึงว่า สิ่งที่เฮาแนมบ่เห็นเฮาก็บ่ฮู้ว่ามันจะติดได้ทางใดแน่สิ่งแรกที่สำคัญก็คือ เอ่อล้างมือ ตลอด ให้สิให้เฮามามาเฮ็ดประจำแบบเคร่งเข้มงวดแบบจังซั่นเฮาก็คือจะยากแน่แม่นบ่คะสำหรับบางเทื่อบางหยังเฮาก็มีการหลงการลืมแน่แต่ว่าเฮาพยายามจะดูแลตัวเองในเรื่องการเอ่อล้างมืออยู่ตลอดนั่นแหละค่ะสำคัญ ลูกสาว Wilaiguy มามามาลูกสาว Wilaiguy นี่จะใกล้ชิดกับ Wilaiguy มากอดมาหยังอยู่ตลอดนะคะ ตอนช่วงที่เพิ่นเป็นแต่ Wilaiguyก็บ่ได้บ่ได้เป็นนำเพิ่นแล้วก็ Wilaiguyก็ไปทำความสะอาดลูกชาย Wilaiguyก็บ่เป็นนำเพิ่นก็เป็นเรื่องที่โชคดีค่ะ เพราะว่า Wilaiguyตรวจ ก็บ่แม่นว่าตรวจแค่อันนี้อันเดียวนะคะ พอรู้ว่าคนในบ้านเป็นเฮาก็ตรวจนี่ปุ๊บแล้วก็ส่งไปตรวจใหญ่คือกัน ก็ตรวจอยู่ประจำจนลูกชายลูกสาวหาย แต่เพิ่นบ่ได้เป็นพร้อมกันนะคะเพิ่นเป็นลูกสาวก็เป็นทีหลัง แต่ว่าก็ลูกชายหายไปแล้วเป็นเดือนเพิ่นได้ไปติดอยู่โรงเรียนจากโรงเรียนนะคะ ก็รักษากันไปอยู่ในบ้านก็หายนะคะ ถ้า Wilaiguyจะบอกว่าถ้าคนที่เป็นอยู่เมืองไทย และมีอาการบ่หนัก ก็สามารถดูแล ตัวเองอยู่ในบ้านได้โดยที่เฮาแยกช้อนแยกจาน อ่าคือว่าอาหารการกินกับคนในบ้านก็เอาไปให้จังซี่นะยิ่งคนที่ว่า มีห้องมีห้องเป็นส่วนโตเนี่ยก็จะดีมาก คือว่าแยกห้องน้ำแยกห้องนอนก็บ่ได้มาออกมาใส่รวมกับคนอื่นคันสิ แบบว่าคือบ่ออกไปจนจนหูว่าตัวเองหายดีจังซี่นะคะจังจังค่อยออกมา บางคนจะบอกว่าไปนอนถ่ายอยู่โรงพยาบาลบ่ได้เป็นแห้งขนาดนั้นบ่อยากเข้าบ้าน เพราะว่าบ่อยากให้ครอบครัวติด Wilaiguyก็เข้าใจนะคะเรื่องนี้ แต่ว่าการดูแลรักษาก็มีอีกหลายๆคนคนอยู่นี่เขาจะดูแลแบบคือที่ Wilaiguyเว้านะคะ ก็ถ้าบ่ได้เป็นหนักหนักหนาจะถึงขั้นเข้าโรงพยาบาลเพิ่นก็จะดูแลกันเองอยู่ในบ้านค่ะอยู่นี่ จนทุกมื้อนี่มันเป็นเรื่องชิลบ่ก็บ่ถึงขั้นชิลแต่ว่าคนก็บ่ได้ตื่นตระหนกคือแต่กี้แล้วสำหรับโรคนี้ก็ทุกคนก็ใช้ชีวิต ปกติเริ่มปกติขึ้นแล้วนะคะ ก็มีแบบว่าให้ใส่หน้ากากเขาเอ่อบ่ต้องใส่หน้ากากก็ได้ก็บ่ได้เข้มงวดคือแต่กี้อยู่นี่นะคะก็บ่ได้เข้มงวดคือแต่กี้แต่ว่าการรักษาดูแล เอ่อ แต่ของก็ยังเฮายังยังเฮ็ดต่อไปนะคะ เพราะว่าโรคนี้ก็สิบ่ได้ หายไปจากคิดว่า โรคโรคนะคะ โรคนี้ก็คือสิบ่หายไปจากโลกนี้เลยแม่นบ่คะก็ ก็ต้องทุกคนก็ต้องทำมาหากินก็ต้องใช้ชีวิตประจำวันเป็นเป็นปกตินั่นแหละค่ะ ก็เลยแบบว่า ก็บ่ต้องไปตระหนกมากมายคันคือเป็นก็ดูแลรักษาที่แบบ Wilaiguyเว้านี่แหละค่ะ ก็บ่มันก็มีคนที่ว่า Wilaiguyรู้จักเพิ่นก็มีแค่ห้องน้ำห้องน้ำเดียว แต่ว่าทุก เอ่อพ่อกับแม่เพิ่นก็ได้รับวัคซีนแล้ว อันนี้ก็คือเป็นเรื่องที่ดี Wilaiguyก็เข้าใจว่าเมืองไทยวัคซีนก็ยังอาจจะบางคนก็ยังบ่ทันได้รับเนาะค่ะ แต่ว่าอยู่นี่ก็บางคนเพิ่นก็บ่รับได้ค่ะ วัคซีนแต่ว่าก็ สำหรับมันก็ยังมีคนที่ว่าป่วยหนักๆอยู่ แต่ว่าถ้าไผอยากถ้าไผ คิดว่าเรื่องเล่าที่ Wilaiguyมานำมานำเสนอมาบอกให้ฟังว่า ควรจะดูแลตัวเองแบบใดก็นำไปใส่ใดค่ะ เพราะว่า Wilaiguyก็เคยทำคลิปไว้นะคะ การดูแลรักษาตะของเฮ็ดแบบใดนั่นแหละค่ะ Wilaiguyก็สิมาเว้าเขาเรื่องค่ะ ผ่านไปห้าหกเจ็ดนาทีแล้วค่ะ โอ้ยบอกไปก็บอกไปก็เว้าเรื่องนี้แล้วก็คือจะสิเป็นหวัดได้จักหน่อยก็สิไปตรวจเบิ่งแหละค่ะว่าเป็นหยัง <laughs> นั่นแหละค่ะ Wilaiguyก็สิมาบอกให้ฟังว่า แฟน Wilaiguyเพิ่นไปเปิดแอปค่ะสิบอกให้ฟังเว้าสู่กันฟังก็บ่มีไผอยู่เนาะสิกระซิบเฮ็ดหยัง แฟน Wilaiguyเพิ่นไปเปิดแอปแอปเพื่อส่งเงินไปเมืองไทย Wilaiguyก็แต่ว่า เพิ่นมาบอกให้ Wilaiguyฟัง Wilaiguyก็แบบว่า เออ Wilaiguyก็เป็นคนถือหัวซาเนาะค่ะ บางเทื่อ Wilaiguyก็คิดซาคิดบ่ทันเพิ่นดอกค่ะเพิ่นบอกเพิ่นเพิ่นก็ไปเปิดแอป Wilaiguyก็บอกว่าให้เพิ่นเปิดแอปแบบนี้เพิ่นว่าเพิ่นมีอยู่เพิ่นว่าจั่งซี้เพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นมีอยู่เพิ่นมีแอปอันนี้อยู่ แล้วบัดทีนี้ Wilaiguyก็เลยเอ๊ะแต่เอะใจอยู่ว่าเออมีคือมีแอปอันนี้ แต่ว่าบ่เคยส่งเงินทางแอปนี้ให้ Wilaiguyเลย แล้วทีนี้ เพิ่นจะส่งทางแบบ Western ให้ Wilaiguy จังซี่นะคะ Western Union หรือว่า ที่ Wilaiguy เคยเฮ็ดก็ให้หมู่เฮ็ดให้จังซี่นะคะ แต่ว่าตอนนี้เพิ่นจะส่ง Western Union ก็บ่ได้ไปว่านหมู่ให้หมู่เฮ็ดให้ก็เพิ่นก็ส่งแต่ Western Union ให้ Wilaiguy จังซี่นะคะ แบบนั้น บัดทีนี้เพิ่นว่าแอปอันนี้น่ะอ่า rate บ่แม่น Western นะคะแอปที่เพิ่นไปไปไปเปิดน่ะ มันก็เป็นโฆษณาอยู่ในตอนในตอนนี้นะคะ ทั่วไปเพิ่นว่าเพิ่นไปเปิดเพิ่นว่า rate มันก็บ่ได้ว่าสิดี Wilaiguy ก็เออเพิ่งมาคิดเพิ่งมาคิดได้ว่าเพิ่นฮู้ได้จะได้ว่า rate บ่ดีก่อนเพิ่นสิสมัครแล้วเพิ่นก็ต้องเบิ่งอยู่แล้วว่ามันเป็นแบบใดแต่ว่าเพิ่นเคยส่งเงินไปเมืองไทยหรือเปล่า Wilaiguy ก็ยังงงๆอยู่จังซี่นะคะ เป็นหยังคือ Wilaiguy เว้าเรื่องนี้ Wilaiguy มีหลายสาเหตุค่ะที่ว่าเฮ็ดให้ Wilaiguy สงสัย แต่เรื่องนี้ Wilaiguy ก็สิมาค่อยอ่าสำหรับเรื่องนี้ก็มาค่อยเบิ่งกันต่อไปนะคะ ว่าเหตุการณ์จะเป็นจังไดในต่อไป Wilaiguy จะอกหัก เจ็บช้ำซ้ำใจ ซ้ำรอยเดิมบอจากตะกี้สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย